ขึ้นมาสิ มันขึ้นมามันอยู่ในหูเลย อยู่ในหูเลยเอาเฮ้ย มาไหม นี่ ท่านผู้ชมบอกว่าเนื้อหาแบบนี้ทำไมไม่ไปอยู่ในเรื่องเล่าเช้านี้อ๋อไม่ได้หรอก นี่มันคุยนอกจอถึงจะมีแบบนี้ต้องไป นี่เห็นไหมอารมณ์มันได้ไหม เอาภาพพี่กับน้องไบร์ทออกไป แล้วเอาภาพตารางขึ้นมาเลย คู่กันสิ นี่ นี่คือสิ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์แต่เรารู้อยู่แก่ใจ ว่า สองหมื่นห้าพัน หรือบัญชีเงินบัญชีธนาคารหนึ่งแสน อย่าว่าแต่จะเป็นคนรวยเลย เข้าข่ายคนจนซะด้วยซ้ำไปน้องไบร์ท
ค่ะ
ถ้าเรามองในมุมว่า สองหมื่นห้าพัน มันไม่พอรับประทาน กับค่าครองชีพที่สูงขึ้นถูกไหม
แม้กระทั่งห้าหมื่นนะคะมนุษย์เงินเดือนห้าหมื่นเอาผ่อนบ้านผ่อนรถใช่ไหมคะถ้ามีลูกอีกอ่ะ
ห้าหมื่นนี่ต้องใช้คำว่าพออยู่ได้ พอมีอันจะกิน
อ่ะพออยู่ได้
คือน้องไบร์ทจะไปบอกห้าหมื่นเปราะบางคงจะเกินไปสักหน่อยนะ
ก็ไม่ถึงกับเปราะบางแต่ว่าก็มีภาระหนี้สินเป็นวัยคนสร้างตัวค่ะ
อืม
คนที่เงินเดือนประมาณเนี่ยสองหมื่นห้าห้าหมื่นเนี่ยเป็นวัยคนทำงานวัยกำลังสร้างตัวต้องผ่อนบ้านผ่อนรถมีครอบครัวเพิ่งมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
คือ นี่เราผ่านสองยุคแล้วนะ